ผมเป็นนักเรียนป
เออ
.1 เพิ่งเรียนสระอะสระอา
แน่
วันหนึ่งครูสอนหนูว่าหออาหะหออาหาหออิหิ
เออ อ๋อ
หออู หออูหู
อ๋อ
ผมเลยไปถามคุณครูแล้วว่าหออีกตัวมันหายไปไหน
จ้า
ครูตอบเราออกมาทันใดว่าหออีกตัวเลยคือหอเมียครู
หออะไร
หออูหู
อ๋อ
หออูหู
ใจหาย เดี๋ยว
ครับผม
เราเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องครับครู
กราบเรียนท่านประธานครับ
ทำไมครับ
เป็นเด็กนักเรียนต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยครับ
ก็นี่ไงครับแต่งตัวเรียบร้อย
อย่างนี้เขาเรียกเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยนี่เรียบร้อยเขาต้องอย่างนี้มีอย่างนี้ผูกไว้
ไหน
คุณเนี่ยนะเสื้อเนี่ยแบบผมเนี่ยได้ไหม
ทำไง
เอาเสื้อใส่ในกางเกง
ทำอะไรนะ
เอาเสื้อใส่ในกางเกง
อ้าวแล้วก็ไม่บอกหรอกครูเอ
ท่านประธานครั้บ
ย
ผมเนี่ยนะเป็นครูที่สอนนักเรียนต้องทำให้มันดี
แหม
เฮ้ย
ตกใจอะไรครู
ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาเสื้อใส่ในกางเกงไง
เอาออกมาเอาออกมา
โอ๊ย เขาบอกเหรอครู
ใส่ดีๆน่าเกลียดเนี่ยฮะ
โอ้ย แล้วให้เขารีดมาแล้วด้วย
ใส่ดีๆ
ได้ครับครูครับ
เราเป็นนักเรียนต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับผม
เนี่ยหนูๆน้องๆดูอยู่บ้านอ่ะเข้าใจไหมเขาจะเอาเลียนแบบเรา
เข้าใจครับ ใส่เมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เราต้องใส่ให้มันดี
อ๋อ ได้โถแล้วครูก็ไม่บอกโอ้ขอโทษทีนะครับท่านประธานครับแหมแล้วก็ไม่บอกคุณครูเอ้ย
การแต่งตัวเนี่ยมันสำคัญ เราก็ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อ
เสื้อไง
ก็เสื้อไง
ก็เสื้อไงมึงดูกูใส่เสื้อมาล่ะ
คนบ้าอะไรใส่เสื้ออย่างนี้ วันนี้ครูเนี่ยนะจะประกาศผลสอบ
ครับ
ถ้าเกิดคุณสอบตกทำไง
พกมีดน้อยแทงครู
ถ้าสอบได้
เสียงใสเหมือนไก่อู
รู้ตัวว่าตกแน่
ต่อยเลยนะครู
โหดร้าย ตอนนี้ครูจะประกาศผลสอบครับ
ทำอะไรนะ
จะประกาศผลสอบ
เอาละ ประกาศไปไหนครู ทำประกาศผลสอบประกาศผลสอบเอาเว้ย ประกาศเลยประกาศเลย
โอ้นี่ครูต้องเตรียมตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผมมา
ครูเป็นอะไรเนี่ย
อ้าว คุณจะทำอะไรผมล่ะ
ก็ครูจะทำอะไร
อ้าวก็ป้องกันไว้ก่อนครับสมัยนี้ไม่ได้ครับพอประกาศปุ๊บมันต่อยเลยครับ
อ๋อ นี่ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้
สภาทอล์ค